ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับโอเคครับเพื่อนๆวันนี้อยู่ในรายการไม่แท้นะจ๊ะนะครับรายการนี้ห่างหายไปนานนะครับ ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆศึกษาพระเก๊นะครับว่าเก๊ประมาณไหนนะเก๊รูปแบบไหนนะครับวันนี้เป็นเหรียญนี้นะเพื่อนๆผมไปค้นเจอมานะครับก็เป็นเหรียญเก๊เก่าแล้วนะแบบนี้ ถ้าคนที่ชำนาญเนี่ยก็จะดูรู้ทันทีนะครับว่าแบบนี้เบลอเกินไปนะเป็นเหรียญเก๊นะครับแต่ว่าถ้า เพื่อนๆเนี่ยเพิ่งจะมาศึกษาพระเนี่ยก็เป็นตัวอย่างของพระเก๊ได้นะครับเพราะว่า แบบนี้เขาเรียกว่าเก๊พื้นฐานนะครับเก๊เบื้องต้นเลยแบบนี้ เห็นไหม พระเก๊เนี่ยรูปแบบที่หนึ่งเพื่อนๆดูนะครับว่าตัวหนังสือเขาเนี่ยจะขึ้นไม่คมชัดนะครับเห็นไหมด้านหลังเนี่ยคือเบลอนะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับเบลอไม่ใช่สึกสึกไม่ใช่เบลอนะครับเห็นไหมครับว่า ตัวหนังสือเนี่ยเขาจะคล้ายๆเป็นแบบมัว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 แบบมัวมัวตาเรา ถ้าเราหลงกล้องเนี่ย เราจะเห็นชัดเจนนะครับว่า ตัวหนังสือเนี่ยไม่ลึกคมชัดเลยนะแบบนี้เห็นไหมเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยคือพระเก๊นะครับ วันนี้เป็นเหรียญพระเก๊ของวัด สันติวรารามนะครับปี19นะค่อนข้างลึกนะครับแบบนี้ นำมาศึกษากันนะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่ตัวผมและเพื่อนๆนะศึกษาไปพร้อมกันนะครับว่าแบบนี้ไม่แท้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับว่าตัวหนังสือเนี่ยเขาจะไม่ลึกคมชัดนะครับ เราซ่องไปเราซ่องดูตัวหนังสือก็เลยนะถ้าเป็นเกเบื้องต้นนะครับ คือเขาจะไม่ลึกคมชัดเลยนะจะเบลอ พอเบลอแล้วเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับว่าตุ้มด้านข้างเนี่ยครับที่เขาจะขึ้นเป็นกลมมนนะ โดยรอบเลยนะครับก็จะเบลอไปด้วยนะ ก็จะขึ้นไม่ลึกคมชัดไปด้วยนะครับแบบนี้ เห็นไหมครับก็จะเบลอเห็นไหม ชัดเจนครับตรงดอกไม้บริเวณด้านบนด้วยเห็นไหม คือพระเก๊เนี่ยเขาทอดพิมพ์มานะครับพอทอดพิมพ์มาเนี่ย ความคมชัดก็จะหายไปนะเห็นไหม จะเบลอๆทั้งนั้นเลยนะครับเห็นไหมครับ ดวงตาเห็นไหมดวงตาหลวงพ่อเนี่ยไม่มีเลยนะ เป็นเหมือนไม่เป็นเม็ดเห็นไหมเพื่อน นี่คือพระเก๊นะครับแบบนี้นะ ไม่ใช่สึกนะเพื่อนๆเห็นไหมดวงตาหลวงพ่อเนี่ยอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดนะครับถ้าดวงตาเนี่ยจะสึกได้เนี่ยเพื่อนๆลองคิดไปพร้อมกันนะถ้าดวงตาหลวงพ่อจะสึกได้นะครับเพื่อนๆตรงเนี้ยต้องไปแล้วนะตรงเนี้ยต้องปื้ดไปหมดละต้องสึกไปหมดละดวงตาถึงสึกได้นะเพราะว่าดวงตาเนี่ยอยู่ลึกสุดนะเพื่อนๆเราก็ต้องทำความเข้าใจไปด้วยนะครับ แบบนี้นะด้านหลังเนี่ย เห็นไหม ตรงเนี้ยเขาขึ้นเห็นไหมครับตรงสระอีเนี่ย ยังพอลึกชัดนะ เห็นไหมครับสระอีเนี่ยลึกชัดนิดนึงนะครับแต่เพื่อนๆดูนะตรงยันเนี่ยบีแบนนะครับ เห็นไหม เนี่ยบีแบนเห็นไหมครับ เห็นไหม เป็นไงเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าการขึ้นของดอกไม้นะเห็นไหมตรงเนี้ยเบลอๆนะเห็นไหมครับตรงดอกไม้เนี่ย เบลอเลยแหละเพื่อนๆแบบเนี้ย เพื่อนๆลองเอา พระแท้เพื่อนๆที่มีอยู่ที่บ้านนะครับแล้วลองเอามาเทียบกับพระเก๊ที่ผมนำมาให้เพื่อนๆศึกษาเนี่ย เพื่อนๆจะค้นพบแน่นอนเพื่อนๆผมเชื่ออย่างนั้นนะครับว่าก็มีนิดนึงแหละ ถึงเพื่อนๆจะเป็นเพิ่งจะเข้ามาศึกษานะครับ ก็ต้องมีนิดนึงเนี่ยที่เพื่อนๆส่องแล้วเนี่ยค้นพบว่าเบลอจริงๆนะครับต่างจากพระแท้นะ ไม่ว่าเป็นพระเหรียญเนี่ยพระแท้ที่เพื่อนๆมีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของวัดอะไรหลวงพ่ออะไรนะเพื่อนๆหยิบขึ้นมาส่องนะเพื่อนๆดูเหรียญประมาณปี19ก็ได้นะครับเพราะว่าจะได้อายุเหรียญพอๆกันนะเพื่อนๆลองส่องดูนะครับว่าตัวหนังสือเขาเนี่ยจะขึ้นหรือคมชัดกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันนะพระเก๊แบบนี้นะครับก็นำมาศึกษาร่วมกันกับเพื่อนๆนะ แบบนี้เก๊นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับดอกไม้ตรงนี้ เห็นไหมเบลอนะเบลอแบบนี้ไม่สึกนะครับไม่สึกแบบนี้เบลอนะ ก็นำมาศึกษาได้นะพระเก๊เนี่ย ผมก็ จะพยายามค้นๆมาให้เพื่อนดูนะครับเพราะพระเก๊เนี่ยผมไม่ได้ ออกตัวออกไปนะไม่ได้ปล่อยเช่านะครับเพื่อนๆก็เจ็บเองนะ เจ็บเองเก็บเองครับเพื่อนๆเดี๋ยว ออกไปเนี่ยคนซื้อไปเนี่ยเขาก็เสียความรู้สึกนะพอเขาเสียความรู้สึกเนี่ยโอกาสที่เขาจะมาเช่าเราครั้งต่อไปเนี่ยก็มีน้อยลงแล้วนะครับ สำหรับพระเก๊ก็เจ็บครับยอมเจ็บนะเพื่อนๆยอมเจ็บแบบมีสไตล์นะก็นำมาแนะนำเพื่อนๆด้วยนะครับก็ อย่าไปโดนกันนะพระเก๊เนี่ยเรา ซื้อ 200-300 เนี่ยก็ไปเช่าพระ แท้เก็บไว้ดีกว่านะเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะห่างหายไปนานนะครับกับรายการไม่แท้นะจ๊ะนะวันนี้ก็มาแนะนำกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับชื่นชอบ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะวันนี้ไม่แท้นะครับไม่แท้องค์นี้นะ แต่ว่าก็ไม่ปฏิเสธความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรคิดว่าองค์นี้แท้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เราก็มาศึกษาร่วมกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ผิดพลาดประการใดพูดจาไม่เหมาะสมขออภัยมาณที่ด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับผม